สวัสดีค่ะ พบกับ Request Room ค่ะ วันนี้นะคะเรามาสวัสดีกันช่วงเทศกาลสงกรานต์ของเมืองไทยหรือว่า ช่วงวันขึ้นปีใหม่ของเมืองไทยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆทุกๆคนนะคะ เนื่องจากตอนนี้นะคะ มีข่าวออกมาเยอะมากเลยนะคะสำหรับน้องคนหนึ่งที่เป็นยูทูบเบอร์ที่เป็นประเด็นกันในโซเชียลอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วพูดเรื่องเกี่ยวกับรองเท้าแตะว่าใส่รองเท้าแตะแล้วถ้าเจอจะกระโดดถีบหน้าอะไรประมาณนี้นะคะ Save รองเท้าแตะนะคะ จริงๆแล้วน้องเขาก็ พูดออกมาเนี่ยเขาอาจจะสื่อสารให้คนอื่นๆเข้าใจ นำเสนอออกมาหรือพูดออกมาแรงเกินไปนะคะ มันก็เลยทำให้เป็นประเด็นทางโซเชียลนะคะ นี่แหละนะคะ เรื่องการพูดก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเรารู้จักนะคะว่าพูดแบบไหนมันจะเหมาะแล้ว การวางตัวแบบไหนมันจะดีนะคะ ในการพูดของเราคำพูดของเราก็จะได้ไม่มาฆ่าเราทีหลังนะคะ จริงๆน้องเขาอาจจะอยากพูดว่าอยากจะให้ทุกคนนะคะ แต่งกายหรือว่า แต่งตัวหรือว่าเลือกรองเท้าที่เหมาะกับกาลเทศะหรือเปล่านะคะ จริงน้องเขาก็ออกมาขอโทษแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ยังเป็นประเด็นในโซเชียลอยู่นะคะ ดังนั้นนะคะ วันนี้ก็เลยหยิบเรื่องนี้ขึ้นมานะคะ เรื่องการเลือกรองเท้าที่เสริมบุคลิกภาพของตัวเองนะคะ ถ้าเราพูดเรื่องรองเท้าแตะเนี่ยมันเป็นอะไรที่คือเมืองไทยนะคะ อย่างที่บอกว่ามันเป็นเมืองร้อนใช่ไหมคะ จริงๆถ้าเราใส่รองเท้าแตะเนี่ยมันก็สบายนะคะ สบายเท้าสบายอะไรแต่เรื่องว่าเราจะเลือกใส่รองเท้าแบบไหนอะไรยังไงเนี่ย มันก็ควรจะดูเรื่อง ลักษณะหรือว่าสไตล์การแต่งตัวของแต่ละบุคคลนะคะ หรือว่าการให้เกียรติสถานที่นะคะ นี่แหละมันถึงจะต้องเข้าประเด็นว่าทำไมเราจะต้องเลือกรองเท้าหรือว่าเสื้อผ้าให้เหมาะกับสถานที่ให้เหมาะกับกาลเทศะเพื่ออะไรเพื่อที่จะเสริมบุคลิกภาพของคนนั้นๆนั่นเองนะคะ นี่แหละเราถึงบอกว่าถ้าจะให้ดีนะคะ เลือกให้เป็นเลือกให้ถูกนะคะ แล้วไม่จำเป็นนะคะ จะต้องไปซื้อสินค้าราคาแพงหรือว่าแบรนด์เนมมาอย่างเดียวนะคะ เพียงแค่เราเลือกให้ถูกกับสไตล์การแต่งตัวของเรานะคะ เราก็จะได้รองเท้าที่ถูกใจ Save รองเท้าแตะนะคะ การเลือกรองเท้าที่ดีนะคะ เราจะต้องเลือก ให้เหมาะกับสถานที่หรือเหมาะกับที่ที่เราจะไปนะคะแล้วก็เหมาะกับสไตล์การแต่งตัวของเราด้วยนะคะไม่ใช่เราไปทำงานในสถานที่ราชการหรือว่าไปติดต่องานราชการแต่เราใส่กางเกงยีนขาสั้นแล้วก็รองเท้าแตะไปคนอื่นอาจจะมองว่าเราไม่ให้เกียรติกับสถานที่แต่ถามว่าผิดไหมนะคะมันก็ไม่ผิดที่เราจะเลือกใส่สไตล์ไหนก็ได้มันเป็นสไตล์การแต่งตัวของคนนั้นๆหรือว่ามันเป็นความชอบของคนนั้นๆที่จะเลือกใส่สไตล์แบบนั้นนะคะจริงๆนะคะถ้าเกิดใครจะเลือกใส่รองเท้าแบบไหนมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของแต่ละบุคคลนะคะเราก็ไม่ควรจะไปก้าวก่ายลักษณะการแต่งตัวหรือว่าบุคลิกภาพการแต่งตัวของเขานะคะมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขานะคะเราไม่สามารถที่จะไปบังคับใครให้ใส่แบบนั้นแบบนี้นะคะเราเพียงแต่เป็นคนแนะนำว่าถ้าคุณใส่แบบนี้แล้วคุณจะดูดีถ้าคุณใส่ในสไตล์นี้คุณจะดูหรูหราอลังการคุณจะดูดีดูแพงดูเก๋เรามีหน้าที่แค่แนะนำนะคะเราไม่สามารถไปบังคับใครให้เหมือนกับเราได้แล้วก็ไม่สามารถไปบังคับใครนะคะให้มาชอบเหมือนเรานะคะถ้าเราชอบใส่รองเท้าแตะเราก็สามารถใส่รองเท้าแตะนะคะแล้วก็เลือกรองเท้าแตะที่เหมาะกับเรานะคะแล้วก็เลือกใส่รองเท้าแตะให้เหมาะกับสถานที่เหมาะกับกาลเทศะนะคะแต่ถ้าจะให้เราแนะนำนะคะอย่างที่บอกว่าถ้าจะให้ Request Room แนะนำนะคะ Request Room ก็ขอแนะนำให้เราแต่งกายหรือว่าเลือกรองเท้าที่เหมาะกับสไตล์การแต่งตัวของเราแล้วก็เหมาะกับกาลเทศะเหมาะกับสถานที่ที่เราจะไปงานที่เราจะไปนะคะมันเป็นแบบไหนเราก็เลือกใส่นะคะหรือว่าเลือกใช้ รองเท้าถ้าเราเลือกรองเท้าเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะกับสถานที่ก็เป็นการให้เกียรติกับสถานที่ให้เกียรติกับเจ้าของงานด้วยนะคะแล้วก็เป็นการเสริมบุคลิกภาพของตัวเองไปในตัวนะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดที่สถานที่นั้นๆนะคะเขามีข้อกำหนดกฎเกณฑ์ไว้ว่าคุณจะต้องแต่งกายสุภาพเรียบร้อยนะคะนั่นก็คือคุณจะต้องแต่งกายสุภาพเรียบร้อยในการที่คุณจะไปสถานที่นั้นๆยกตัวอย่างเช่นคุณจะเข้าไปชมพระราชวังนะคะคุณก็จะต้องแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยไม่ใช่ใส่เสื้อแขนกุดใส่กางเกงขาสั้นรองเท้าแตะเข้าไปชมในสถานที่พระราชวังอย่างนี้ก็คือเป็นการไม่ให้เกียรติสถานที่เพราะว่าเขามีข้อกำหนดกฎเกณฑ์ไว้แล้วนะคะว่าคุณจะต้องแต่งกายสุภาพเรียบร้อยใส่รองเท้าหุ้มส้น ใส่เสื้อแขนยาวหรือว่าเสื้อที่เป็นเสื้อเชิ้ตนะคะ ไม่ใช่เสื้อแขนกุดนะคะ สายเดี่ยวอะไรอย่างนี้เข้าไม่ได้ นั่นแหละคือข้อกำหนดกฎเกณฑ์ของสถานที่แต่ละสถานที่นะคะ เราก็เลือกใช้หรือว่าเลือกเสื้อผ้าหรือเลือกรองเท้าให้เข้ากับกาลเทศะให้เข้ากับสถานที่ที่เขาตั้งข้อกำหนดกฎเกณฑ์ไว้นะคะ แต่ถ้าเกิดเรานะคะไปเที่ยวทะเล หรือว่าไปเที่ยวห้าง ไปเที่ยวชิลๆกับเพื่อนนะคะ เราจะแต่งตัวสไตล์ไหนก็ได้นะคะ ถ้าในลักษณะนี้นะคะ เพราะว่าเราอยู่ในสไตล์แบบชิลนะคะ ไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นทางการนะคะ หรือว่าไม่ได้ไปสมัครงานหรือติดต่องานราชการใดๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะแต่งตัวแบบไหนก็ได้นะคะ เราจะใส่รองเท้าอีแตะนะคะ เราจะใส่รองเท้าบูทหรือใส่อะไรก็ได้ไปเที่ยวไปเลยนะคะ รองเท้าผ้าใบจะใส่ยี่ห้อหรือไม่ยี่ห้อก็แล้วแต่ใครจะชอบ อันนี้นะคะไม่ว่ากันนะคะ ใครจะแต่งตัวแบบไหนจะเลือกแบบไหนก็ให้เลือกเข้ากับบุคลิกภาพ เลือกให้เข้ากับสถานที่ เลือกให้เข้ากับกาลเทศะนะคะ แค่เราเลือกรองเท้าที่เหมาะกับเรานะคะ แล้วพอเราใส่แล้วเสริมบุคลิกภาพของเราแค่นั้นค่ะ พอนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบรนด์เนมหรืออะไรนะคะ รองเท้าคู่ละร้อยกว่าบาท มันก็หล่อ มันก็สวยได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ Request Room ก็ขอฝากไว้ให้คิดแค่นี้นะคะ เรื่องการเลือกรองเท้าเพื่อให้เสริมบุคลิกภาพของตัวเอง หรือว่าการเลือกสไตล์การแต่งตัวให้เสริมบุคลิกภาพของตัวเองให้ดูดีนั่นเองนะคะ Save รองเท้าแตะนะคะ วันนี้นะคะขอบคุณและก็สวัสดีนะคะ